สวัสดีครับผม warwanarat รัศมีรัตน์ครับรับบทเป็นโจ๊กครับ ในเรื่อง Jack and Joker
อธิบาย character นี้หน่อยว่าแบบโจ๊กเกอร์เนี่ยเขาเป็นคนยังไงใดๆรู้สนใจผมด้วยคะ
ครับ อ๋อครับผม พอดีพอดี มันล่อตาล่อใจ
พี่ถามไปแล้วด้วย
อ๋อฟังครับ
อ่ะ
กินข้าวกับกะเพราไข่ดาวครับ character ของตัวโจ๊กใช่ไหมครับ ก็จะเป็นคนที่โตมากับครอบครัวที่แบบกดดันเขา โดนจับไปแล้วก็ออกมาอีกก็ใช้ skill ของเขาเอ้าก็บอกให้พูดยาวๆอะไรคือการเล่า อันนี้ไม่ต้อง spoil กลับมาใหม่ พูดถึง character ใช่ไหมครับก็ character ของโจ๊กเกอร์เนี่ยจะเป็นจอมโจรที่ตำรวจทุกสอนอเนี่ย พร้อมใจกันนะครับอยากอยากเห็นหน้าอยากต้องการตัวซะเหลือเกิน
ก็เลยเบิ้ลรถนะคะ
เบิ้ลรถเลยเบิ้ลรถหาโจ๊กเกอร์เลย
เอาตัวเอาพี่ล่ะตำรวจ
นี่นี่แหละนี่แหละผมระแวงเลยนึกว่าจะมีใครมาจับนะครับ นั่นแหละเป็นจอมโจรที่หลายสอนอเนี่ยต้องการจะจัดแฟนมีตขึ้นแหละอยากอยากจะเจอตัวอะไรเงี้ย คือเป็นคนที่แบบเจ้าเล่ห์ครับแล้วก็แล้วก็ เป็นนักต้มตุ๋นมาก่อนแต่ว่าเป็นเป็นการต้มตุ๋นแบบ ช่วยคนดีแต่ว่าไปปล้นคนที่เอาเปรียบ คนไม่ดีครับ ไปปล้นคนไม่ดีอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ฮะ